สวัสดีครับวันนี้เขยบ้านตาลจะมาแนะนำ วิธี แก้ปัญหาเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับไม่ปล่อยน้ำนะครับ ที่ซักไปสักพักแล้วเวลาจะปล่อยน้ำ น้ำไม่ปล่อยนะครับ เบื้องต้น นะครับเครื่องตัวอย่าง เอาตะแคงเครื่องลงนะครับสาเหตุมัน ง่ายๆนะครับสามารถซ่อมเองได้ สาเหตุมันเกิดจากตรงนี้ตรงที่ฝาปล่อยน้ำนะครับอาจจะมีอะไรเข้าไปอุดตันอยู่ข้างในนะครับ ทีนี้ เราต้องหมุนตัวนี้ออกมานะครับ หมุนออกมาคร่าวๆ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องส่องดูข้างในว่ามีอะไรอุดตันไหมนะครับ เห็นไหมครับ มีเหรียญ ติดอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวหาวิธี งัดออกมานะครับ นี่ครับ ได้40 บาท แสดงว่าติดนานมากแล้ว นะครับ ง่ายๆทีนี้เราก็ส่องดูใหม่